สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มออกใหม่นะครับแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมชา สูตรชาแฟตาเพรียวคอฟฟี่ นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ มีซองเล็กๆทั้งหมดห้าซอง แต่ละซองน้ำหนักสิบหกกรัมนะครับ ส่วนประกอบภายในซองนะครับ ครีมเทียม กาแฟสำเร็จรูป ชาสำเร็จรูป แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ แต่งกลิ่นสังเคราะห์ชา และก็มีสาร แอนคานิทีนสกัดจากพริกนะครับ ผลิตโดยบริษัทเชฟเป้จำกัดนะครับ ชาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งร้อน ชงได้ทั้งเย็นนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูแล้วนะครับ เราจะชงแบบร้อนก่อนนะครับ ผงชาแฟหนึ่งซอง สิบหกกรัมนะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับต่อไปแบบเย็นนะครับ ผงชาแฟหนึ่งซอง สิบหกกรัมครับ น้ำร้อนจัดๆนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมชา สูตรชาแฟ ตาเพรียวคอฟฟี่โอ้ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ชาผสมกาแฟนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ